อคุณว่าฉันควรทำยังไงดีคะ
คุณก็แค่บอกความจริงไปค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าเขาน่าจะเข้าใจนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ฉันว่าเขาน่าจะรับได้ค่ะ ดูเหมือนว่าเขาก็รักคุณเหมือนกันนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
โทษนะครับ คุณช่วยมาโต๊ะนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คุณมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าคะ
ผมมาชาแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
หนูเอาเค้กชิ้นหนึ่งค่ะ
ไม่ กินเค้กวันนี้ไม่ได้ ต้องให้บอกกี่รอบฮะ หรือจะให้ทำอะไรกับชูก้าอีก ถึงจะเข้าใจ หรือทำกับเธอดีอะนี่คุณมองอะไร คุณตั้งใจทำงานของคุณจะดีกว่านะ เข้าใจไหม ทุกคนมีงานของตัวเองต้องทำ คุณก็ไปทำงานของคุณซะ
เออ เมื่อกี้ฉันลืมถามว่าคุณรับชาแบบไหนดีคะ
เอาชาดำ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ชาดำได้แล้วค่ะ
อ่ะ กินซะ
อีกห้านาทีเจอกันที่ห้องน้ำข้างนอก นี่มันหมายความว่าไงเหรอคะ
ไหน มาพี่ดูดิ นี่คุณ ช่วยกลับมาที่โต๊ะอีกรอบดิ
รับอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
นี่หมายความว่าไง
เออ ไม่รู้ค่ะ
แต่ผมว่าคุณเป็นคนเขียนนะ ผมว่าคุณอยากจะบอกอะไรสักอย่างกับน้องสาวของผม คุณทำแบบเนี้ย ผมสามารถจับคุณเข้าคุกได้นะ
นี่คุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่ แล้วผมก็เป็นพี่ชายของเขา วันเนี้ยผมแค่อยากพาเขามาฉลอง ที่เขาได้เป็นสายดำในวิชาเทควันโด